สวัสดีครับน้องก้าสวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้องก้าสวัสดีค่ะ
ั บน้องก้าครับท่านผู้ชมเนาะเด็กมีเส้นครับ เอฟ ซี อยู่ปอได้ครับน้องก้า
ปหนึ่งครับ
อยู่ปหนึ่งครับปหนึ่งกับฝันเป็นล่ะครับ เอฟ ซี เนาะแต่ที่สำคัญนี่เพิ่นเคยบอกเลขชาวบ้านถือพ่อแม่ถือครับ เอฟ ซี ก็ต้องมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะงวดนี้ครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับครับฝันแนวไหนครับน้องก้าเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าผมเห็นพญานาคครับ
ฝันเห็นพญานาค
ครับ
ครับเป็นแบบไหนตัวพญานาคนี่ครับ
ตัวสีเขียวครับ
ตัวสีเขียว
ครับ
โอ้ยตัวซ้ำไหนครับ
เออ
โอ้บักใหญ่เลยตัวนี้ครับ
ครับ
สีเขียวใหญ่เลย
ครับ
โอ้เห็นอยู่ไสล่ะครับในความฝันน่ะนะ
เห็นอยู่ ห้องหลังเลย
ห้องหลังเฮือน
ครับ
อืมฝันเห็นอยู่ห้วยอยู่ห้องเนาะครับผมท่านผู้ชมพญานาคก็ต้องอยู่ในน้ำล่ะครับนึกว่าแต่ฝันเห็นอยู่ในวัดติเนาะฝันเห็นอยู่ในน้ำเลยบ่นี่
ครับ
ครับผมเพิ่นมาหยังล่ะครับปู่พญานาคนี่ครับ
บอกเลขครับ
เพิ่นมาบอกเลขอืมเพิ่นมาบอกเลขเป็นตัวสีเขียว
ครับ
เพิ่นได้แปลงกายเป็นคนบ่หรือบ่ได้แปลง
บ่ได้แปลงครับ
บ่ห่วยบ่ได้บ่ได้แปลงเพิ่นคือเว้าได้ซั่นน่ะเพิ่นเว้าได้บ่ครับนี่
ครับ
อืมครับผมเพิ่นว่าจั่งใดอีกครับบาดนี้เพิ่นบอกเลขนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเด็กน้อยไร้เดียงสาอยู่ปใดก็ครับ
ปหนึ่งครับ
อยู่ปหนึ่งครับ เอฟ ซี ใจเย็นๆใจเย็นๆเนาะตัวสีเขียวใหญ่เลยบ่ครับ
ครับ
โอ้คักๆๆๆเพิ่นบอกเลขตัวใดเอ้า
สามเจ็ดศูนย์ครับ
สามเจ็ดศูนย์ครับสองตัวล่ะครับ
ตัวห้าศูนย์
เอาให้แน่นอนนะครับ
สามศูนย์ครับ
สามศูนย์สองตัวกับสามศูนย์
ครับ
โอ้ตัดเลนเอาเนาะสามเจ็ดศูนย์ครับท่านผู้ชมสะสองตัวกับสามศูนย์กับซ้ำว่าตัดเลนครับสามศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ได้เนาะอืมเพิ่นเว้าได้เลยบ่ครับนี่
ครับ
อุ้ยน้องน้องกล้าบ่ย้านบ่ครับ
บ่
บ่ย้านอืมเพิ่นเว้ากับบักหลาจั่งใดล่ะหรือเพิ่นย่างมาบอกเลขเลย
ครับ
ย่างมาบอกเลขเลยบ่ครับ
ครับ
อืมหูยินชัดเจนบ่ครับ
ได้ครับ
หูยินเสียงชัดเจนบ่ครับ
ครับ
อืมตัวไหนก่อนนะตัวไหนก่อน
สามเจ็ดศูนย์ครับ
สามเจ็ดศูนย์ สามศูนย์กับตาเลนครับ เอฟ ซี เนาะอืมมีหยังอีกครับบาดนี้มีหยังอีกบ่
บ่ครับ
มีซ้ำนี่
ครับ
โอ้เป็นตาย้านเว้ยเพิ่นชื่อหยังล่ะครับพญานาคฮู้บ่ครับเพิ่นได้บอกชื่อบ่
ได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
หยังก่อนนะเพิ่น
ได้อยู่ครับ
เพิ่นบอกชื่อบ่
บอกครับ
ชื่อหยังเพิ่นชื่อหยัง
ปูลินครับ
ฮะ
ปูลินครับ
ปู่หยังเกาะ
ปูลินครับ
ปูลีน
ครับ
ปูลีนครับท่านผู้ชมเนาะปูลีน ปูลีนปูลีนอืมมาแต่ไสอีกเนาะครับทองมีสามดาว ปูลีน
ครับ
ปูลีน
สุดยอด ปูลีน ปูบุลีนบ่โอ้ยขึ้นแต่ไม่มีแต่ปูศรีสุทโธเนาะ
ค่ะ
อืมปูอือลือไปสั่นบ่
ครับ
นี่นี่ปูลีน
ปูลีน
ปูลีนครับ เอฟ ซี อ้าวลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งสีเขียวเอิ่มๆตัวใหญ่เลย
ครับ
อ้าตัวคือคักแท้น้องกานี่ละครับอยู่ปหนึ่งครับเด็กมีเส้นตัวครับนี่เอาครับผมบ่สอน้องหลายหรอกครับน้องก็บ่กล้าปากกล้าเว้าปานใดครับน้องขี้อายเนาะครับเนาะนี่แหละครับเด็กน้อยครับท่านผู้ชมเป็นเลขสามตัวครับสองตัวก็อยู่ในตัวเดียวกันชุดเดียวกันครับเอาไปตัดเลนครับครับผมขอบใจได้หลายครับน้องกล้าขอบใจครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้องกล้าขอบคุณค่ะ
ั บครับสวัสดีครับผม ครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ครับหน้าจอครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องก้าครับท่านผู้ชมเลขสามตัวสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ครับกระตัดเหล่นเนาะครับเนาะสามศูนย์เจ็ดศูนย์ครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องก้าครับ เอฟ ซี เด็กหน่อยบริสุทธิ์ครับมักจะฝันแม่นเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปใส่บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ